สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะของอาจารย์เซียนขา มีคนถามหาแอดทำคลิปของอาจารย์ท่านอื่นนะคะว่าอาจารย์เซียนขาไปใส่น้อคือบ่เห็นพะสันเพิ่นว่า ได้ลงคลิปไปแล้วรอบนึงนะคะแนวทางความฝันต่องวดแล้วค่ะฝันงวดที่2ด้วยอ่ะมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนี่ยว่าอาจารย์ฝันแบบใดเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง แต่ว่าอาจารย์อยู่ในสายแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวสิให้คุยกับอาจารย์ให้อาจารย์มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะว่าจังใดฝันต่องวดของอาจารย์ก็คือ งวด 16 กุมภาพันธ์ 2569เนาะค่ะคือฝันต่องวดคือ 456มาเนียนฝันงวดที่2เนาะค่ะ268ปรากฏว่า268เนี่ยไปเพื่อนบ้านเรียบร้อยของวันที่13วันที่13กุมภาเพื่อนบ้านออก668เนาะค่ะอาจารย์ได้268ไปเพื่อนบ้านเรียบร้อยเลยโอ้ยแอดก็ลืมเอาไปให้เพื่อนบ้านเพราะคิดว่ามันเป็นเลขไทยก็เลยไม่ได้บอกแต่ว่าอาจารย์ก็พูดอยู่ว่าให้เอาไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะมานี่เมื่อวานนี่อาจารย์ทำพิธีเลขตัวใดจังใดนี่เดี๋ยวอาจารย์สิมาว่าสู่ฟังเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้กำลังปั้นพญานาคอยู่คืบหน้าไปถึงไหนแบบไหนให้อาจารย์เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเอาให้อาจารย์เว้าเลยมานี่สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ FC ครับ สวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับได้ยินป่ะเนี่ยครับ
ได้ยินอยู่ค่ะชัดเจน
ชัดเจนใช่ป่ะ
จ้ะ
ขอสวัสดี FC และพี่โจ FC ทุกท่านด้วยครับเด้อกะเฮาก็มาฟังโค้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่16กุมภากะวันนี้กะเป็นวันแห่งความรักกะว่ากันไปเป็นวันของสากลเขาก็มีความรักต่อกันกะดีครับดีก็หักสังกันหักกันไว้กะมื้อนี้ผมกะสิมาพูดถึงเรื่องฝันต่องวด แล้วก็ความคืบหน้าของการปั้นปู่สีทองนาคานาคราชให้ฟังว่าไปยังไดมายังไดเป็นยังที่สิว่าให้ฟังก็คือ FC ก็ได้ร่วมกันสร้างกับผมครับ5 บาท 10 บาทก็หลายๆคนก็ขอขอบบุญขอบคุณด้วยครับเด้ออันนี้ก็ถือว่า FC เราพร้อมใจกันถึงได้มีพญานาคตนนี้ขึ้นมาก็ถือเป็นอานิสงส์ขั้นสูงของพวกเราทุกคนที่ได้ร่วมกัน ร่วมปัจจัยมาบ่ว่า5 บาท 10 บาท 100 200ก็ถือเป็นอานิสงส์บุญของท่านและของผมและทางวัด กันนี้ก็ขอให้บุญถึงแก่ทุกคนทุกท่าน ก็ขอให้สำเร็จในความคิด ต่างๆที่ท่านปรารถนาไว้บ่ว่าอยากถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆได้ครับเด้อ คนที่ร่วมสร้างมา ก็ความคืบหน้าขององค์ปู่ก็เหลืออีกประมาณ 10% นี่ได้ใกล้ 90% แล้วครับก็เหลือผมจะแต่งแผงหลังแล้วก็คีบหลัง ก็แต่งหน้านิดหน่อยแล้วก็ใส่ฟันให้เพิ่นก็จบแล้วครับเดี๋ยวก็จะได้เฮ็ดสี ก็ มื้อนี้ก็ ก่อนอื่นจะพูดถึงเรื่อง รัฐบาลไทย ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนสมปรารถนาในงวดที่จะถึงนี้คือมื้ออื่นนี่แหละครับ สำหรับตัวเลขความฝันของผม ที่ฝันต่องวดผมก็ฝันเดือนนี้ผมฝัน2ครั้ง ฝันครั้งแรกคือผมบอกแหละครับคลิปที่ผ่านมาก็ คนที่ได้ฟังไปแล้วก็จะเข้าใจ คนที่พอท่านได้ฟังก็มาฟังมื้อนี้ได้ครับเด้อโค้งสุดท้าย ฝันต่องวดก็ฝันว่าเพิ่นมาโศกันให้ฟังเรื่องนับเลข1 ถึง 10แต่เพิ่นบ่นับ1ครับเพิ่นนับ4 5 6 4 5 6ผมก็เลยถามว่าเอ้า ถ้านับ1เป็นหยังคือบ่นับ1 2 3เพิ่นว่ามันบ่แม่นเพิ่นต้องนับ4 5 6มันค่อยแม่น อันนี้คือฝันครั้งแรก นอนมาอีกประมาณ 3-4 มื้อครับตรงกับวันพระพอดี ผมก็ฝันว่า พญานาคที่ผมปั้นนี่แหละครับหรือว่าปู่เพชรเงินเด็ดหรือพญานาคหลายๆตนนี่แหละครับ ที่ผมตั้งใจว่าจะไปเฮ็ดไปสร้างอยู่หลายๆหม่องนี่แหละครับ เพิ่นมาบอกผมว่า คันอยากได้เลขให้ไปเอานำผู้เฒ่าผู้หญิงเด้อเอาแป้งทาหน้าผากมันมันก็สิขึ้นเลขมา ผมก็ไปทาอีหลีครับ เพิ่นก็ขึ้นเลขมาให้เห็นอีหลีครับ3ตัว แต่ผมน่ะจำได้คร่าวๆคันแม่น068เบิ่งจังหนึ่งหรือ เบิ่งอีกคลับคล้ายคลับคล้าก็สิเป็น268แต่ว่า ผมก็จำได้ประมาณนี้ครับ บัดนี้ผมก็เลยบอกว่า กันซั่นก็ให้มา เข้าฝันใหม่เด้อเพิ่นก็บ่ได้มาครับบัดนี้มื้อวานนี่ก็ทำพิธี ก็สิมาเว้าเรื่องเลขทำพิธีเนาะครับเนาะเลขฝันต่องวดก็เว้าให้ฟังแล้วเมื่อวานนี้ก็ทำพิธีเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือตัวเลขที่ ธูปนะครับมีแต่ธูปเด้อครับเด้อ ก็ได้มากก็คือ424แต่ผมมองแล้วผมมองสำหรับตัวผมนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น842เพราะ บอกจะบวกกันเป็น842สำหรับผู้ใดมักเลขเบิ้ลก็เอาไปลองด้วยครับเด้อพิจารณาตามเลขธูปครับ ก็ตามนั่นแหละครับที่เดี๋ยวพี่โจเพิ่นก็สิส่ง เอาขึ้นเลขธูปให้เบิ่งดอกเด้อครับเด้อ นี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวลฝัน สำหรับงวดที่จะนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ผมให้ตัวเลขไปก็มีนี่แต่ว่าเลขล่างเนี่ย ผม ฝันบ่ได้ครับบ่ได้ฝัน เลขล่างผมก็ได้มาแต่สามตัว คือสองชุดเท่านี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นเลขทำพิธีก็สิเป็น 424 ต่างหากนะครับเด้อ ผมให้แค่สองตัว ถ้าผมฝันได้ ผมก็สิบอก แต่ว่าผมบ่ฝัน ผมบ่ได้มโนเว้า ถ้าผมฝันผมก็จั่งค่อยเว้าให้ฟัง ถ้าไม่ฝันก็คือไม่ฝัน เดือนนี้ฝันได้ก็คือ 456 และ 268 หรือ 068 แค่นั้น สองตัวไม่ได้ฝันได้เลย แต่เลขทำพิธีก็มีประมาณ 424 ครับ มีประมาณนี้แหละครับ เอา ผมสิโยนให้พี่โจขยายความให้ฟังด้วยครับเด้อ เอา พี่โจเว้าเพิ่นฟัง
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ เลขธูปทำพิธีเมื่อวานนี่เนาะค่ะ ขอปู่เพชรเงินนาคราช ไหว้ผลไม้แต่งขันห้าเนาะค่ะ ตามที่แจ้งไป ก็เลขธูปได้ 424 ชัดเจนมากๆเนาะค่ะ เลขงวดนี้คาดว่าคันบ่หามกะเบิ้ลเนาะค่ะ ก็มีอยู่สองอย่างเนาะค่ะ แต่ว่าเลขงวดนี้ดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ต้องแปลงนะคะ บ่แปลงเลขธูป ก็อาจารย์ว่าเอา 4 บวกกันสองตัวก็ 824 อาจารย์ว่าจั่งซี้ อันนี้คือสิบ่เขียนให้เด้ 824 นี่เนาะค่ะ ฟังเอาเนาะค่ะ อาจารย์ว่า 824 เพราะเอา 4 บวก 4 ได้ 8 ได้ 8 เนาะค่ะ อันนี้ ขอรัฐบาลไทยพรุ่งนี้ หรือไผอยากเอาไปลาวนำก็ได้คือกันเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันออกมื้อเดียวกัน วันจันทร์มีข้ามโขงด้วยเนาะค่ะ ส่วนเลข 456 ของอาจารย์นี่ฝันต่องวด อย่าลืมเด้อค่ะ กลับ 6 เป็น 9 นำแน่เนาะค่ะ 456 หรือว่า 459 เนาะค่ะ แล้วก็เลข 68 ของอาจารย์นี่ ไปเพื่อนบ้านข้ามโขงแล้ว ผู้ใดอยากเอาไปไทยอีกเอาไปได้เนาะค่ะ เสียดายเนาะค่ะ อาจารย์น่าสิเห็นเป็น 668 เนาะค่ะ แตกสามตัวเลย เสียดายมากๆ เนี่ย มานี่ แนวทางของอาจารย์ช่วงเนี้ย ถือว่า <laughs> บ่หวือหวาเนาะค่ะ บ่กระโตกกระตาก แอดมีความมั่นใจ คิดว่าเลขอาจารย์นี่สุดยอดนะคะ น่าสิเข้า เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่มันเฉียดไป เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ หรือไผสิร่วมเนาะค่ะ อยากร่วมด้วยช่วยอาจารย์สร้างพญานาคตอนนี้ก็ร่วมได้นะคะ ผู้ละ 5 ละ 10 ปู่สีทอง นาคานาคราช เพิ่นก็ให้ลาวเข้าหลายงวดมากๆ เนี่ยค่ะ ขอลาวได้ลาวนะคะ ขอไทยก็ขอให้ได้ไทยเด้อ มื้ออื่นเนาะค่ะ ขอให้มาให้เข้าอีกนะคะ ตอนนี้อาจารย์พญานาคไปถึงไสก่อนค่ะ อาจารย์ติดเกล็ดใกล้แล้วเหรอ บ่ หรือจั่งใด
ติดเกล็ดแล้วล่ะครับ แต่งหางแต่งหยังเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ 90% ครับ มื้อนี้ก็สิแต่งแค่ครีบหลัง แผงหลัง แล้วก็เสร็จ ก็สิได้ใส่ฟันให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อย ก็สิรอพ่นสีครับ อีกประมาณ 4-5 มื้อก็เสร็จแล้วครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีเขาด้วยครับเด้อ เพราะว่านาคตนนี้จะสำเร็จด้วยกัลยาณมิตรสายญาณของปู่พญานาคทั้งหมดทุกคนที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับผมมา จนได้เฮ็ดพญานาคขึ้นมา เสร็จจากนี้แล้วก็ต่อไปคือผมบอกครับ จะเป็นที่วัดอาจารย์ไข่ จะบวงสรวงก่อนแล้วก็สร้าง ก็สิมีไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับ เพราะว่าก็ผมก็ได้อธิษฐานจิตไว้ว่าจะเฮ็ดให้วัดใดแน่จังซี่ ผมก็สิบอกบุญไปดอกครับ เพราะว่าจะบอกในสายญาณของปู่พญานาคเท่านั้น คนที่บ่ศรัทธาพญานาคก็บ่เป็นหยังเด้อครับเด้อ เพราะว่าทุกคนคันว่าบอกบุญไปจังซี่ บางคนเพิ่นก็เชื่อ ก็นี่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็บ่ได้บังคับใจกันเด้อครับเด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่อนุโมทนามาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจากกันวันนี้นี่แหละครับ เลขทั้งหมดทั้งมวลพี่โจก็ได้เว้าฟังแล้ว ผมก็ได้ขยายความมาทั้งหมด ตัวเลขก็มีประมาณนี้ครับ บ่หลายครับงวดนี้ แต่สองตัวไม่ได้ฝันจริงๆ ครับ ก็เอาสามตัวนี่แหละครับ ไปตัดเล่นเบิ่ง หรือมันสิเป็นจั่งใดก็ลองเบิ่งด้วยครับเด้อ ให้เป็นแนวทาง ผมไม่ได้การันตีตัวเลขว่ามันจะออกหรือไม่ออก ทุกครั้งที่ให้มา งวดที่ผ่านๆ มามันก็วิวๆ ไปอยู่ครับ ก็ใกล้ๆ กันแหละครับ แต่ว่างวดนี้ก็บ่แน่ครับ ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีความมั่นใจสูงอยู่ครับ งวดนี้ก็ลองเบิ่งด้วยครับเด้อ เอา ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขในเดือนแห่งความรัก ก็ทุกคนพรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ถูกรางวัลที่ 1 ทุกท่าน สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะ แนวทางของอาจารย์เซียนขาก็ได้ให้มาแล้วเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ อาจารย์ก็เตือนอยู่เนาะค่ะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะ สายบุญพญานาค สายญาณพญานาค พญานาคโดยตรงเนาะค่ะ อาจารย์เซียนขานี่คือเต็มๆ แล้วนะคะ พญานาคโดยตรงเนาะ จากที่เคยลำบาก แต่ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นด้วยปู่พญานาคเพิ่นมาซอยอาจารย์ ค้ำชูอาจารย์เนาะ อ่ะ ส่วนตัวลึกๆ แล้วโทรถามคุยกับอาจารย์ได้เนาะค่ะ ถ้าเพิ่นว่างตอบทุกสายเนาะค่ะ ถ้าบ่ว่างก็ต้องขออภัยเนาะค่ะ เพราะว่าติดปั้นพญานาคอยู่ เดี๋ยวปูนมันสิแห้งก่อนเนาะค่ะ ติดมันเถื่อบ่ติดเนาะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่มารับชมรับฟัง ร่วมบุญร่วมทานมากับอาจารย์ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย ยิ่งไผกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 นะคะ รางวัลที่ 1 ถึงรางวัลที่ 5 รางวัลใหญ่ๆ เลขหน้า 3 ตัว เลขท้าย 3 ตัว และเลขท้าย 2 ตัว ขอให้เป็นของทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ